สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่ช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราก็ยังคงอยู่กันกับเกม Ragnarok Idle Adventure กันอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ผมห่างหายจากการทำคลิปไปประมาณ สอง วันเนาะเนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยผมเพิ่งย้ายสถานที่ทำงานใหม่นะครับ อะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันก็เลยยังไม่ลงตัวสักทีเดียวเนาะก็เลยต้องใช้เวลาปรับตัวนิดหน่อยนะ แต่ว่าผมก็จะพยายามหาเวลามาทำคลิปให้ทุกคนได้รับชมกันเรื่อย ๆ แน่นอนนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหาหลักของคลิปนี้กันเลยดีกว่าเนาะซึ่งในคลิปนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะเป็นการอัปเดตตัวละคร ไอ ดี สายฟรีของผมนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ใช้ระยะเวลาในการเล่นนะครับผมมาประมาณทั้งหมด ยี่สิบ วันแล้วนะครับ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นอยู่เนี่ยก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ Killer Mantis แปด นั่นเองเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู ไอ ดี ของผมกันหน่อยดีกว่านะครับว่าระยะเวลา ยี่สิบ วันเนี่ย ไอ ดี สายฟรีของผมสามารถพัฒนาไปได้ถึงประมาณไหนแล้วนะครับ โอเคนะครับ มาดูกันที่เลเวลของ ไอ ดี หรือว่าเลเวลตัวละครหลักกันก่อนเลยนะสำหรับตอนนี้นะครับตัวละครหลักของผมก็มีเลเวล ไอ ดี อยู่ที่เลเวล แปดสิบ นะ ค่าพลังรวมหรือว่าค่า ซี พี เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองแสนสามหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบหก หน่วยเนาะซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยผมว่ามันก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะ ถ้านับว่าเป็นเฉพาะสายฟรีนะครับผม โอเคนะครับ ต่อไปเรามาดูตัวละครหลักที่ผมใช้งานกันบ้างดีกว่านะว่าตอนนี้เนี่ยไปถึงไหนกันบ้างแล้วนะครับผมสำหรับตัวละครหลักนะครับ ตอนนี้ก็พยายามทำการตีบวกนะครับผมอุปกรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนเครื่องประดับนะครับ อุปกรณ์สวมใส่ในส่วนต่างๆ รวมทั้งส่วนอาวุธเนาะก็จะพยายามตีให้ได้ขึ้นบวกห้าครบทุกชิ้นก่อนเนาะผมก็จะพยายามไล่ทำไปเรื่อยๆทีละตัวนะครับผม ต่อมานะครับตัวละครที่สองนะครับก็จะเป็นตัวละครสาย tank Crusader ของผมนั่นเองเนาะตอนนี้นะครับก็มีเลเวล แปดสิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังไม่สามารถทำการเลื่อนขั้น High Class หรือว่า Advanced ได้นะครับ เนื่องจากว่าในการเปลี่ยนอาชีพครั้งที่สามเนี่ยเราเนี่ยนะครับจะต้องใช้น้ำยานะครับผมในการอัพเลเวลขึ้นเป็น แปดสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งมันจะต้องใช้ขวดถึง สามร้อย ขวดเลย ตอนนี้เนี่ยผมยังหาได้ไม่ถึงครึ่งเลยนะครับสำหรับอุปกรณ์สวมใส่นะครับก็เป็นขั้น สอง ทั้งหมดตามภาพเลยเนาะก็พยายามตีบวกสลับกันไปเรื่อยๆนะครับผมต่อมานะครับตัวละครที่สามนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวละคร damage หลักของผมก็จะเป็นอาชีพ Wizard เนาะตอนนี้นะครับก็ตามภาพเลยนะครับผมทำการอัปเกรดนะครับอุปกรณ์ในส่วนอาวุธส่วนหมวกแล้วก็ส่วนแหวนนะครับหลายๆคนอาจจะเห็นนะครับว่าทำไมผมถึงเน้นสามส่วนนี้ก่อนนะครับเพราะว่าผมมองแล้วมันมีประโยชน์มากๆนะมาดูกันที่ส่วนอาวุธนะครับผมถ้าเราทำการอัปเกรดแล้วเนี่ยเรานะครับก็จะได้ค่าพลังโจมตีนะครับผมถ้าเป็นตัวละครสายเวทมนต์นะก็จะได้ค่า Magic Attack แต่ถ้าเป็นตัวละครนะครับสาย P Attack หรือว่าสาย Physical Damage เนี่ยก็จะได้เป็นค่า P Attack มานั่นเองนะครับ ต่อมาในส่วนหมวกนะครับ ถ้าเราทำการอัปเกรดเนี่ยเราก็จะได้เป็นค่า เอส พี เนาะทำให้เราเนี่ยสามารถใช้ skill ได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนแหวนเนาะซึ่งมันก็จะเพิ่มทั้งค่า P Attack แล้วก็ Magic Attack เลยนะครับ เพราะฉะนั้น สาม ส่วนนี้เนี่ยผมแนะนำว่าให้เราทำการอัปเกรดไปก่อนเลยนะ ส่วนตรงเสื้อผ้านะครับผมผ้าคลุมแล้วก็รองเท้าเนี่ยมันก็จะเป็นเพิ่มเกี่ยวกับพลังชีวิตแล้วก็พลังป้องกันเนาะผมก็เลยมองว่าเอาไว้อัปเกรดทีหลังนะครับ ต่อมานะครับตัวละครที่สี่นะครับก็จะเป็นตัวละครสาวน้อยพลีทนั่นเองเนาะตอนนี้ก็มีเลเวลอยู่ที่ หกสิบห้า นะครับผมอุปกรณ์สวมใส่ก็ตามภาพเลยนะใกล้จะขึ้นเป็นขั้นสองครบทุกชิ้นแล้วนะครับผมเหลือแค่ในส่วนอาวุธแล้วก็ในส่วนหมวกเนาะก็เดี๋ยวค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับไม่มีอะไรเร่งด่วนอยู่แล้วนะ เอาละครับต่อไปเรามาดูกันที่ dungeon หรือว่าเนื้อเรื่องหลักกันหน่อยดีกว่าเนาะว่าผมเนี่ยระยะเวลา ยี่สิบ วันสามารถลุยไปได้ถึง dungeon ไหนแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยผมก็ลุยมาได้ถึง dungeon Gold Cave Mine ชั้นที่ สิบสี่ นะครับผมก็คือในเกาะที่สามเนี่ยผมก็ผ่านบอสมาแล้วทั้งหมด สาม ตัวนะครับก็ค่อนข้างยากพอสมควรเลยนะตอนนี้เนี่ยมาถึง Gold Cave Mine ในชั้นที่ สิบสี่ นะครับก็ต้องมาเจอปัญหาเดิมอีกแล้วนะครับผมนั่นก็คือเราเนี่ยจะต้องมาสู้กับเจ้าบอสหมูป่าอีกแล้วนะครับซึ่งเจ้าบอสหมูป่าเนี่ยต้องบอกเลยว่าเจอบ่อยมากนะครับเจอแทบทุกเกาะเลยนะครับผมไม่เป็นหมูป่าทองก็เป็นหมูป่าแดงนะครับและทั้งสองตัวเนี่ยก็โอ้โหต้องบอกเลยว่าถ้าพุ่งชนเนี่ยรุนแรงมากๆเลยนะครับผม นี่นะครับตอนนี้เนี่ยผมก็ยังติดอยู่เลยนะยังไม่สามารถผ่านได้แต่ก็ไม่แน่นะทำคลิปอยู่อาจจะผ่านได้นะครับผม <laughs> อยู่ดีๆก็ผ่านได้เฉยเลยนะครับหรือว่าเป็นเพราะผมออฟไลน์ไปช่วงระยะเวลาหนึ่งเนาะพอเข้ามาตัวละครมันก็เลยเก่งขึ้นนะครับเออแบบนี้แจ่มเลยนะครับเดี๋ยวเราค่อยไต่ไปเรื่อยๆเนาะ เอาละครับต่อไปนะครับเรามาดูกันที่ dungeon หอคอยฝึกฝนกันบ้างดีกว่านะครับระยะเวลา ยี่สิบ วันเนี่ยตอนนี้ผมก็ไต่มาได้ถึงชั้นที่ สี่ร้อยยี่สิบสอง นะครับแต่ว่าทนนะครับผม skill ไฟเผาของเจ้าอีฟิตไม่ไหวนะครับก็เลยยังไปต่อไม่ได้แต่ว่าผู้เล่นสายฟรีในเซิร์ฟของผมนะครับนี่ผู้เล่นที่มีชื่อว่าลาปาสนะครับก็เป็นผู้เล่นสายฟรีเช่นเดียวกันตอนนี้เนี่ยทำการไต่หอคอยมาถึงชั้นที่ สี่ร้อยสี่สิบสาม แล้วนะเล่นเก่งกว่าผมเยอะเลยนะครับผมรวมถึงนะครับใน dungeon เนื้อเรื่องหลักเนี่ยถ้าผมคาดเดาไม่ผิดนะครับตอนนี้ลาปาสเนี่ยก็น่าจะไปได้ไกลกว่าผมประมาณ สองถึงสาม แผนที่แล้วนะเป็นผู้เล่นสายฟรีที่เล่นเก่งมากจริงๆเนาะในหลายๆ ครั้งเนี่ยผมก็ลอกการบ้านจากเพื่อนลาปาสคนนี้เนี่ยแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นหอคอยหรือ dungeon เนื้อเรื่องหลักเนาะถ้าสมมุติว่าเราดูข้อมูลในการผ่านด่านเนี่ยอย่างตอนนี้นะครับผมไม่ผ่านผมก็มาลอกการบ้านเขานะครับว่าเขาใช้ skill อะไรบ้างนะตอนที่ผมย้ายมาเล่น hunter เนี่ยผมก็ย้ายมาเล่นเพราะเขาเนี่ยแหละนะครับผมต้องยอมรับไปว่าเล่นเก่งจริงๆนะครับเป็นสายฟรีที่ไม่ธรรมดาเลยนะครับผม เอาละครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูกันที่ dungeon ประตูแห่งทางไกลนะครับ ก็ยังคงเหมือนเดิมเนาะ มาถึงในด่านที่ห้านะครับ แต่ว่ายังไม่สามารถจบบอสได้สักทีนะ ก็น่าจะต้องใช้เวลาอีกสักประมาณ ไม่น่าจะเกินหนึ่งอาทิตย์ก็น่าจะจบได้นะครับผม เอาละครับ ต่อไปเรามาดูกันที่สัตว์เลี้ยงกันบ้างดีกว่าเนาะ ตอนนี้เนี่ยผมก็มีการปรับเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงใหม่นะครับ ซึ่งสัตว์เลี้ยงสี่ตัวหลักที่ผมใช้เนี่ย ก็จะมีเจ้าบอสเสือเอ็ดการ์นะครับ ทำการอัปเกรดเป็นเลเวล เจ็ดสิบ เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมมีสัตว์เลี้ยงเป็นเจ้าออกฮีโร่นะครับ ก็เลเวล ห้าสิบ เนาะ มีบาโฟเมตนะครับ ตอนนี้ก็อัปเกรดเป็นเลเวล เจ็ดสิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกัน แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็นโกเลมไฟเนาะ ตอนนี้ก็อัปเกรดอยู่ที่เลเวล ห้าสิบ นะครับ แต่ว่าทำการปลด limit ไปแล้วนะ เหลือแต่หากระดูกมาอัพเลเวลให้เป็นเลเวล เจ็ดสิบ อย่างเดียวนะครับผม อันนี้ก็เป็นตัวละครที่ผมใช้งานเป็นหลักเลยนะครับเอาละครับ แล้วเราเนี่ยพอพูดถึงเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเนาะ ตอนนี้เนี่ยในเซิร์ฟเวอร์ของผมนะครับ มันก็มีกิจกรรมพิธีฉลองสัตว์เลี้ยงอยู่นะ ตอนนี้ผมก็อยู่เป็นอันดับเจ็ดของเซิร์ฟเวอร์นะครับ โดยส่วนตัวแล้วก็ค่อนข้างน่าพอใจนะ ก็ถ้าผมนะครับยังรักษาตำแหน่งนะครับผมติดหนึ่งในสิบไว้ได้เนี่ย ไอเทมที่ผมจะได้รับก็ถือว่าไม่แย่เลยนะ ได้ไข่ม่วงสามใบนะครับ นี่ได้ชิ้นส่วนสัตว์เลี้ยง เอ็ม วี พี มา สิบห้า ชิ้นเนาะ ขาดอีกแค่ ห้า ชิ้นก็ได้หนึ่งตัวเลยนะ แต่ที่ผมชอบที่สุดเลยเนี่ยก็จะเป็นเจ้า Angel Tear นะครับ น้ำตานางฟ้าเนาะ เพราะว่าในการจะอัปเกรดนะครับ หรือว่าเปลี่ยนอาชีพตัวละครคลาสสามเนี่ย มันจะต้องใช้ถึง สามร้อย ขวดเลยนะ ตอนนี้ยังได้แค่ร้อยกว่าขวดเองนะครับผม โอเคนะครับ และอันนี้ก็เป็นการอัปเดตตัวละคร ไอ ดี สายฟรีคร่าวๆของผมนะ ที่ใช้ระยะเวลาประมาณ ยี่สิบ วันในการเล่นเนาะ ส่วนตัวผมก็ค่อนข้างพอใจมากๆเลยนะครับผม ตอนนี้เนี่ยผมก็เตรียมวัตถุดิบไว้เรียบร้อยแล้วนะ ในการอัปเกรดตัวละครขึ้นคลาสสาม หนึ่งตัวเนาะ เนี่ยสมุดแดงผมก็สอยมาแล้วนะครับ น้ำยาเปลี่ยนคลาสผมก็จัดมาหนึ่งขวดนะครับผมอันนี้เป็นปลด limit นะครับของ skill ผมก็ซื้อมาหนึ่งอันนะ ก็เตรียมเอาไว้แต่ก็ไม่รู้จะได้ใช้เมื่อไหร่นะครับผม แล้วก็ตอนนี้นะครับในหลายๆเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็มีกิจกรรมเจ้าการ์ดบอสธนาทอสนะครับ ถ้าใครมีทองเหลือเนี่ยอยากจะมาจัดเนี่ยผมว่ามันคุ้มค่ามากๆเลยนะ บวกทั้งค่า P Attack M Attack นะครับ แถมยังเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์อีกอย่างละ สองเปอร์เซ็นต์ อีกนะ เป็นการ์ดที่ดีมากๆเลยนะครับผม แต่ส่วนตัวผมก็ไม่ได้ซื้อเอาไว้นะครับ เพราะว่าเอาทองไปเล่นกิจกรรมอื่นๆแทบหมดแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเอาไว้รอในโอกาสต่อๆไปแล้วกันนะครับ แต่ถ้าใครมีทองเหลือเนี่ยผมก็แนะนำเลยนะครับผม เนี่ยอย่างผู้เล่นลาปาร์ตนะครับที่ผมพูดถึงเนี่ยผมก็เข้ามาส่องตัวละครเขาบ่อยๆนะครับนี่เป็นผู้เล่นสายฟรีนะครับ แต่ว่ามีการ์ดบอสธนาทอสถึงสามใบแล้วนะครับผม สามใบเนี่ยก็บวก attack มาถึง หนึ่งพันห้าร้อย หน่วยเลยนะ ก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากได้ผมว่าเก็บทองเอาไว้นะ กิจกรรมนี้ยังไงก็คุ้มเนาะ แต่ส่วนตัวผมน่าจะปล่อยผ่านนะครับ โอเคนะครับแล้วสำหรับใครนะครับผมที่ทำการลุย dungeon เนื้อเรื่องมานะครับผมแล้วก็มาติดอยู่ที่เกาะบีโลอันนี้นะครับผมซึ่งมันก็จะเป็นเจ้าบอสหมาป่านะครับผมเนี่ยก็ได้ทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับผมเกี่ยวกับการผ่านบอสตัวนี้นะครับผมซึ่งผมเนี่ยก็ได้ทำการเรียง skill เอาไว้ให้ดูเป็นตัวอย่างแบบคร่าวๆแล้วเนาะถ้าใครเล่นตัวละครอาชีพหลักเป็น hunter เหมือนผมเนี่ยก็สามารถเรียง skill ตามผมได้เลยนะครับอาจจะไม่ได้ผ่านง่ายนะครับอาจจะต้องกดประมาณ สี่ถึงห้าสิบ รอบเลยเนาะเพื่อที่จะให้ skill มันลงตัวที่สุดนะครับแต่ก็ลองดูนะถ้าจัด skill แบบผมเนี่ยผมว่ามันก็สามารถยืนทนกับบอสได้เนาะก็ยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปที่ skill ที่ผมใช้งานรวมถึงกับตอนที่ผมเนี่ยสู้กับเจ้าบอสหมาป่าด้วยนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ channel สายฟรีเล็กช่องนี้นะยังไงก็รบกวนฝากกดติดตามกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสักหน่อยแล้วกันนะและถึงแม้ว่าช่วงนี้เนี่ยผมจะเปลี่ยนงานใหม่อาจจะยังวุ่นๆอยู่แต่ว่าก็จะพยายามหาเวลาออกมาทำคลิปให้ทุกคนได้รับชมกันเรื่อยๆแน่นอนนะครับ